ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูผักนะครับ ผักไฮโดรโปนิกนะครับ แบบน้ำนิ่ง ก็เพิ่งลงได้แปดวันนะครับ ที่ลงคลิป ไปครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ มาดู อายุแปดวันนะครับ นี่ก็เนี่ย นี่จะดูรากของเขา ผักเติบโตดีมาก รากสวย ครับ น้ำก็จะลดละ เดี๋ยวจะต้องเติมน้ำเปล่าไปอีก นะครับ แล้วมาดูอันเนี้ย ที่จะโลลงนะครับ ต้นต้นต้นอ่อน ต้นกล้าที่เพิ่งเพาะ อันนี้ก็ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ สองอาทิตย์ก็ประมาณเกือบเกือบ สองอาทิตย์ สิบวัน ครับ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยปลูก รอลงรอลง รอลงกองใหม่ อันนี้ใส่น้ำแล้ว ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าแล้ว เดี๋ยวให้ผัก ตัวน้อยโตก่อน นี่ก็จะผัก ตื่นเช้าดูผักนะฮะ สดชื่นยามเช้า ผัก สามารถยกดูได้ นะครับ อันนี้อีกประมาณสักสองอาทิตย์ ก็เก็บกินได้นะครับ สองอาทิตย์ อันนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ ครับ ครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ